เสียงไม่ใช่ภาษา เสียงมันเป็นเพียงอะไรบางอย่าง เรียกว่าภาษาก็ไม่ใช่ภาษา สมมุติก็ไม่ใช่สมมุติ นามธาตุไม่ใช่นามธาตุนั่นเอง เรียกว่าเห็นความเป็นอนัตตาในสภาวธรรม เรียกว่าเห็นธรรมในธรรมนั่นเอง นี่คือการเกิดใน แต่ละขณะจิต และนี่ก็คือการพ้นจากการเกิดทุกขณะจิตเช่นกัน พวกเราเพียงแต่จับหลักแค่นี้แหละ รู้ใบไม้ใบเดียวก็รู้ใบไม้ทั้งป่า มันไม่ได้มีอะไรยากเลย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันปรากฏตอนนี้หมดเลยอ่ะ แม้แต่อาการที่รู้มันก็รู้ตอนนี้ และทั้งหมดที่กล่าวมานี้ที่บอกว่าตอนนี้นี้ มันก็ไม่มีตัวตนอยู่จริงจับต้องไม่ได้ รวมความก็คือมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแม้แต่เสี้ยวธุลีเลย มันไม่เคลื่อนเลย มันไม่ไปไม่มาเลย มันไม่เกิดแล้วมันก็ไม่แตกสลาย มันเพียวมากบริสุทธิ์มากอยู่ตลอดเวลา